ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในรายการของ HELLO TNT ที่เคยนะผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า LIMBO นั่นเองนะครับไป ก็เกมนี้เป็นเกมที่เสียเงินนะครับค่อนข้างที่จะหลายตังค์เลยเอ้าไอ้เหี้ยนี่กูเล่นค้างมาแล้วนี่หว่า กลับมาเริ่มใหม่กันดีกว่า นะครับเกมนี้ผมเคยเล่นไปแล้วแหละแต่เล่นไปไม่ไกลนะครับผมเคยอัดคลิปเล่นไปแล้วแล้วก็อย่างที่รู้ครับโทรศัพท์ไม่มีปัญหานะครับเราคลิกหน้าจอเพื่อให้ตัวละครเราลืมตาครับ แล้วก็ลุกขึ้นมา เกมนี้เสียตังค์ประมาณสัก175มั้งแต่ผมซื้อตอนมันลดราคานะครับ จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่น่าจะ35 บาท น่าจะประมาณนี้แหละ นะผมเคยเล่นแล้วแต่เล่นไปไม่ไกลมากนะครับผมเคยอัดคลิปเล่นอยู่นะครับแต่ไฟล์แม่งเสียโอเคนะครับเราเลื่อนทางซ้ายเนี่ยทางซ้ายมือนะครับก็เหมือนการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับมันจะไม่มีปุ่มบอกเนาะถ้าเราเลื่อนทางขวามือนะครับเลื่อนขึ้นมันจะกระโดดนั่นเองครับเลื่อนไปข้างหน้าก็จะกระโดดไปข้างหน้า หมอบลงหมอบถ้าเราเลื่อนลงมันจะเป็นการดึงนะครับเดี๋ยวรู้ เดินไปอันนี้ผมเล่นไปแล้วแหละช่วงแรกๆนะครับแต่ช่วงหลังอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ เอาตายอ๋อผมลืมไปไม่มี fall damage โอเคเราต้องลงช้าๆนะครับ ลงช้าๆแล้วก็ตรงนี้มันจะมี หนามใช่ถ้าเราลงไปก็จะตายครับ นี่ไงอันนี้มันจะเป็นให้เราลากสิ่งของนะครับกด ยังไงวะอ๋อกดเลื่อนไปข้างหน้าเดี๋ยวนะ ยังไงวะ อ๋อกดเลื่อนลงถูกแล้วแล้วก็เดินถอยหลังแล้วก็โดดขึ้นไป อ่ะเป็นเกมไขปริศนาที่ไม่ค่อยยากครับแล้วก็ เอ้ามันรูดลงยังไงวะ <laughs> เดี๋ยว มันรูดลงไงวะแป๊บนึงดึงมาก่อน ดึงมา แล้วก็โดดขึ้นไป กระโดด ลูดเอา เอ้ามันลูดลงยังไงวะชิบหายแล้ว เอาใหม่สิ อ๋อโอเคมันต้องเลื่อนทางซ้ายมือครับแม่งผมก็ไปเลื่อนทางขวามันก็ร่วงได้ดิแล้วก็ โดดโอ้โห แมน ปั๊บ โอเค แล้วก็ไปตามทางครับ เกมนี้ผมจะไม่ค่อยตัดหน่อยนะมันเป็นเกมที่แบบว่า ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องให้เราได้ชมกันนะแต่เป็นเนื้อเรื่องใบ้ ให้เราได้ซึมซับบรรยากาศของเกมนะครับภาพอาจจะกากหน่อยนะครับอาจจะเป็นแค่ 720p นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปโทรศัพท์แม่งกระจอกนะรองรับได้ แค่นี้นะครับชัดสุดได้แค่นี้จริงๆนะผมขอโทษด้วยนะครับ ก็เสพบรรยากาศอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับ ฮะถึงเสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะวิ่งขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้ครับเราจะกระโดดเกาะไม่ได้ ตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมก็งงๆว่ามันให้ทำหาอะไรคือลากเรือขึ้นมาครับ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้แล้วโดด แล้วก็ปีนเถาวัลย์พันเกี่ยวที่รถเลี้ยวขึ้นไป แล้วก็โดด แล้วก็ขึ้นไป นี่เป็นไง คล่องแคล่วว่องไว ก็คือเคยผ่านมาแล้ว <laughs> นะ แต่เล่นไปไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้ความยาวเนี่ยมันยาวเท่าไหร่นะ ผมชอบเกมแนวนี้นะครับ ชอบเลยแหละ เพราะว่ามันได้คิดอะนะครับ อันนี้เป็นกับดักนะครับ ถ้าเราไปเหยียบก็จะเป็นประมาณนี้ ตายนะครับ <laughs> นะครับ เราต้องลากกับดักออกมา ฮะ แล้วก็กระโดดข้ามไป อะไรวะเนี่ยมันกระโดดไม่พ้นวะ แป๊บ ดึงกับดักมา แล้วก็ เบบี้ ต้องวิ่งวะ ฟึบ ฟึบ โอ้โห คล่องแคล่วว่องไวไป โดดไป โดด มัน โอ้ อันนี้เขาให้เรา ห้อย โอเค เราต้องลงมาก่อนนะ อันนี้เป็นปลาตายนะ น่าจะปลาแหละ หรือว่าคนวะ หรือคนตาย อันนี้ไม่แน่ใจ ให้เราหยิบกระดักมาครับ ก็มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ขึ้นไป เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงฟ้าร้องเหรอ เฮ้ย ชีวิตจริงบ้านผมฟ้าร้อง เอ้า กูตายเฉยเลยในเกม ไอ้ฟ้าร้องเหรอ ถามจริง เสียงอะไรวะ ระเบิดเหรอ <laughs> ระเบิด แล้วอาจจะมีเสียงตุ้มตามตุ้มตามหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไร ในชีวิตจริงนะครับ ลงไป เอ้า ทำไมผมตายวะ ไอ้เหี้ย แป๊บนึง ขนาดเล่นมาแล้วเนี่ย โอ้โห แต่ไม่ได้เล่นนานนะครับ วัดคลิปเกมหานี่ไปนานมาก ปุ๊บ อ๋อ โอเค แล้วก็ เหวี่ยงแล้วโดดขึ้นไป สวย วิ่งไป ไอ้หนุ่มตาขาว น้องริมของเรา ผมไม่รู้ว่ามันชื่อหาอะไรก็เรียกไปงั้นแหละ ปั๊บ จะมีเสียงธรรมชาติให้เราได้แบบ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ อันนี้กูรู้แล้ว เกือบ โอ้โห โอ้โห เกือบไป ไม่ได้กินหรอก บางอันผมก็ลืมนะ ไม่เป็นไร ต่อไปอะไรวะเนี่ย ภาพมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงอะไรเยอะเลยแหละ อ๋อ อันนี้ผมรู้ละ สำหรับคนที่เล่นแรกๆก็อาจจะคิดเหมือนผมก็คือ ให้ข้ามน้ำไปใช่ไหมแต่จริงๆ มันให้เอานี้มาครับ ลากมาทำไมผมได้ยินเสียงแมงวันวะ มีศพอีกแล้วเหรอ มีแต่ศพเนาะ นี่ไงมันจะมีเชือกอยู่ตรงนี้ครับแล้วกระโดดขึ้นไป ปั๊บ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  แล้วเหวี่ยงแล้วก็กระโดดมานี่ ปั๊บ เซียน เซียนมาก กระโดดไปโอ้โหเซียนจัด ฟึบโอ้โห ฟึบโอ้โหคนมันเซียนเกินแล้วก็ อย่างนี้ดันไป ดันท่อนไม้ให้มันหล่นไปครับตรงน้ำแล้วเราก็ ค่อยๆไปโอ้ยเกือบแม่งโอ้โห ถ้าล่วงตายนี่เริ่มใหม่นะครับ เฮ้ยกูไม่ได้กระโดดลงนี้โอ้หลอนยา ไป ปึ๊บ ค่อยๆลงครับเดี๋ยวแม่งตายห่ามันมี fall damage นะอย่าลืม <laughs> แล้วก็ดันไปครับ ได้ยินเสียงซากศพอีกซากศพโอ้ ไปแล้วขึ้น ถึงมาเนี่ย ดันไป กระโดดปัง บรรยากาศ เด็กๆนี่เล่นอาจจะขนลุกได้เลยนะครับ <coughs> เฮ้ยตรงนี้อะไรวะผมลืมแล้ววะเฮ้ยมันมีกับดักบนต้นไม้เดี๋ยวนะ มันได้ทำอะไรวะ โอ้แม่โอ้ โอ้โอเครู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว คือเราต้องให้มันทุบพื้นครับแล้วก็ โป๊ะจะได้ยินเสียงเนี่ยกับดักมันจะหล่นมาโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ต้องให้มันทุบพื้น ง้างดิโหแม่งกูยิ่งกลัวอยู่ ฟืบ โบ๊ะ แล้วก็เอากับดักมา กระโดดไปข้างหน้าอ้าว เดี๋ยวตายห่าแม่ง <laughs> ตายห่าเริ่มใหม่นะ จะได้นะ แล้วก็ให้แมงมุมมันโดนใช่ไหมโดนกับดัก นี่ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ววะน่าจะใช่แหละ ไม่โดนอีกโอ้โห อันนี้ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ไอ้เหี้ยนี่ทำกูหวาดกลัวหวาดเสียว อันนี้ไออันสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยอันสุดท้ายเนี่ยมันอุ้ยเชี่ย ตกใจหมดสัตว์เอ้ย เร็วๆดิไอ้เหี้ยกูกลัวนะเว้ยเฮ้ย ไอ้เฮียนี่เล่นลิ้น แป๊บหนึ่งกูลดเสียงก่อนแม่ง <coughs> อ้าวเฮ้ยกูทำอะไร โอ้ยเฮียแม่งตกใจหมด ฟึบฟึบฟึบ โอ้โหนิดเดียว กูก็กลัวแม่งเอาอีกแล้วชิบ ชิบ กูเริ่มใหม่เลย โอ้กูทำอะไรเนี่ย เอ้ยมันไม่ต้องอะไรไกลมากครับ โอ้โหแล้วกูต้องมาแบบ เริ่มใหม่หมดโอ้ ไออันที่สามเนี่ยมันจะสวบแบบเสียงดังมากนะครับจริงผมก็เลย ค่อนข้างที่จะกลัวนิดนึง โอเค เดี๋ยวอย่าใกล้ไป อ่ะฮะ กวนตีนนะมึงเนี่ย โอเคโอเคใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ fuck man เออ โอ้ไอ้ห่าแม่งไป เป็นแมงมุมนะครับไอ้เหี้ยกว่าจะผ่านแม่งก็ลุ้นแทบตาย โอ้ยโอ้คิดว่าจะมีกับดักอะไรกูตกใจหมด โอ้ผมก็จำไม่ได้แล้ววะนี่อะไรวะเนี่ย ชิบหาย ก็ลืมไปบางส่วนแล้วนะครับจำได้อยู่บางส่วนบางอัน นี่อะไรเนี่ย ศพคนเหรอ อะไรอะ ทำไมกูเดินไม่ไป เอาละชิบหายแล้วเอาติดเอา ชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้โห สำหรับคนที่กลัวแมงมุมนี่ผมบอกเลย มีคนตูดลุกมีกรีดการ์ดกันบ้างแหละโอ้โหเสียบขึ้นมา เสียบคอ โอ้ไม่ตายเหรอวะนะโอ้ โอ้โอ้พันใหญ่ไอ้ ชีวิตจริงแม่งตายหาแล้วเนี่ย แล้วก็แดกไหมผมจำไม่ได้แล้วตอนเนี้ยรู้ ถ้าตายไปนี่ <laughs> มันก็จบเร็วเกินอ๋อนี่ก็ให้เราเพื่ออะไร ฮะให้เราดิ้น ดิ้นซ้ายดิ้นขวา เพื่ออะไรกระโดดใช่ไหม แล้วจับเพื่ออะไรจับแล้วกูหลุดออกมาเนี่ย กระโดดไป กระโดดกระโดด เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงแมงวัน เฮ้ย เสียงอะไรวะ หายก็รีบไปเร็วๆดิ เอาอยากใจออกได้แล้ว มึงหายใจออกได้ไง ไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ไหมว่ามันมีอย่างเงี้ยผมก็ลืมละอะไรกูลืมกระโดดอีกแล้ว เกมไขปริศนาทำให้หัวร้อนได้นะครับจริงๆ ผม บอกเลยอันนี้ทำอะไรเนี่ย ให้กูทำอะไรวะ ไม่ใส่ใช่ไหม เอ้า อ๋อโอเคโอเคโทษทีผมโง่ โอเคเข้าใจละเนี่ยบางอันผมก็ลืมนะครับ โอเคกระโดด กระโดดไปดันไปดันไปกระเด้ากระเด้ากระเด้าหินโอเคแล้วเราก็ถอยมาถอยมาถอยไอ้ ควายเอ้ย ดูว่าผมใกล้ไปวะแป๊บหนึ่ง ลงมา อือฮึ ผมว่าผมใกล้ไปวะขยับไปขยับไปขยับไป แล้วเราก็ถอย ถอยก็มา แล้วก็ไปไป ผมว่ากระโดดไปง่ายสุด ปัดไป ปัดไปปัดเอามือขวาปัดไป ปัดไปตายไอสัตว์ อะไรเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรวะ อ๋ออย่างนี้เหรอ อ๋อเราต้องถอยหลังต้องถอยหลัง อือฮึ กิ้งไปกิ้งไปถอยหลังไป เฮ้ยเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไรเอ้าไอ้เหี้ยแม่งมาเร็วเร็ว เร็วเร็วมึงกิ้งเร็วเร็วชิบหายแล้วกู โอเคผมใจร้อนไปขอโทษที โอเค ปั๊บ ปั๊บ ค่อยๆถอย แล้วก็ปั๊บ ปั๊บ โอ้โอ้เร็วมากโอ้ ความเร็วอะไรกัน ค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไป กระดึบขึ้นไป ล่วงตายไอ้เหี้ยมาแล้วชิบหาย เร็ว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  เร็ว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 เฮ้ยเหี้ย สำหรับใครที่กลัวแมงมุมนี่ผมบอกเลยว่า ขนตูดลุกกันจริงๆโอ้ โอ้โอ้โอ้อยากย้ายอยู่แล้วโอ้ยตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยอย่าบอกว่าตายเอายังลุกดิลุกลุกลุก เอ้ยโอ้เอ้ยต่อจากนี้ผมน่าจะจำไม่ได้แล้วนะผมจำไม่ได้แล้วว่า ไม่ได้จำไม่ได้ดิผมเล่นถึงแค่ตรงนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งเอาคนผูกคอตายมา โอ้โห เดี๋ยวนะผมต้องทำไงวะเนี่ย ฟึบโอ้โหเป็นไงเก่งเกิน เก่งเกิน แล้วก็ฟู โอ้โหวานอนพิชิตภูเขาไปเลย ปลากลัว เกมปลากลัวดีๆนี่เอง ไปเลย ฟิว ชิบหายแล้ว กับดักอีกแล้ว อ๋อยัง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ไม่ได้กินกูหรอกไอ้น้อง โอ้ยชิบหาย นี่อะไรเนี่ยโอ้ถูกแล้ว เฮ้ย โอ้โหเป็นไงไหวพริบรู้จักไหมครับไหวพริบไอ้ชิบหายแล้ว โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้โหคิดว่ากูจะตายอีกแล้ว เป็นไงการกระโดดที่โอ้มีกับดักอีก ร้ายนะเกมเนี่ยร้ายนะ ร้ายนะ เสียงเกมไม่บิ้วสัตว์ เฮ้ยอะไรอ่ะอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ เอาดีมึงอีกแล้วเหรอ ใช่ปะเนี่ยโอ้ยอุ้ยโอ้ยอย่าเร็วเร็ว เอ้าโหเกือบไอ้เหี้ยอันนี้มันไม่ใช่แมงมุมนี่หว่า อ๋อ แล้วให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อไปเอาไอ้เด็กเหี้ยมึงมานี่เลยไอ้สัตว์ โอ้โหแม่งแกล้งกู ปึ๊บ เฮ้ยอะไรเสียงอะไร โอ้ทำกูกลัวเฮ้ยเสียงหินโอ้แมน โอ้ ไอ้เหี้ย คนก็กลัวไอ้เหี้ยนี่ก็ปิ้วจังเลย เอาอีกแล้วเหรอ เอาเนี่ยเล็กอเล็ก มึงใช่ไหมจุดไฟ ไอเด็กเหี้ยโอ้โหจริงด้วยโอ้โหแม่งมีมากกว่าหนึ่งคน พอผู้ชายมีมากกว่าฝูงมาเธอจะเสียเวลากับคนคนนั้นทำไม ปออะไรวะลองว่าอะไรวะ ขึ้นไปเอาขึ้นไปดีพ่อหนุ่ม บอกออกไปให้ไกลไป ไม่มีคนที่ดีกว่า โอ้มีคนผูกคอตายอีกแล้ว เปอร์โอ้ ไอ้ที่นี่จะกดกับดัก โอ้ ทั้งที่กูเห็นกับดักนะผมรู้แล้ว ฟึบเอาโหเป็นไงเอ้าไอ้เฮียแม่งมีดัก แม่งมีดักคนฉลาดด้วยไอ้เฮียแม่งมี double โอ้โหเป็นไง ไม่กินพี่แค่รอบเดียว พับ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  โอเคอ๋อโอเคโอเครู้ละโอ้ยได้กินแค่รอบเดียวนั่นแหละน้อง เจอกูเด็กเหี้ยกูจะไปต่อยปากมึง มานี่สิโอ้มันเก็บเชือกด้วยโอ้โห ร้ายกาจ ไม่มีต้นไม้บางงี้กูกลัวเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ย ไปแล้วกูหนีพวกมึงแล้วไอเด็กเป็ด เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไร อะไรมึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอถามจริงเร็ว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  ให้ว่องให้ว่องให้ไวได้ใจวัยรุ่นแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วกูขนลุกกูขนลุกทำไมกูก็ไม่ได้กลัวแมงมุม โอ้ shit man โอ้ fuck fuck อ้าว fuck man นี่แหละ fuck ของจริง เร็วๆ ไป อ๋อ ไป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 แล้วนี่อะไรแล้วนี่กูทำอะไร ให้กูทำอะไร กระโดดไปกระโดดแล้วยังไงยังไงขึ้น ขึ้นอย่าตามมึงโดนแน่มึงโดนหินแน่มึงโดน มึงโดน เอาชิบหายแล้วแล้วกูต้องทำอะไรกูต้องทำอะไร กูต้องทำอะไรกูต้องหลบกูต้องหลบใช่ไหมกูต้องหลบกูต้องหลบ โง่ ไม่ได้แดกกูไอเวนไปแล้วเจอกันชาติหน้านะมึงอะ เฮ้ยขออะไรชาติหน้าอย่าเจอเลยดีกว่า เฮ้ยอะไรเอ่ย โอ้เลย แม่งมีไม้อย่างนี้ก็รู้สึกไม่ต้องมีเหี้ยอะไรกิ้งมา แล้วมันซูมออกไกลๆอย่างนี้ อะไรวะเฮ้ย มีควันมีลม กระโชกแรง ขนลุกว่ะเอาจริงๆนะผมขนลุกมากเลยว่ะ ชิบหายแล้ว ต้องกระโดดไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรวะผมเหมือนเห็นปลั๊กข้างบนอ่ะกูขึ้นไปไม่ได้ด้วยชิบหาย เหมือนเห็นสวิตอะสวิตเซอร์แลนด์ เกี่ยวเหี้ยอะไร ไปครับไป อุ้ยสัตว์คุยอะไร โอ้โอ้เอามึงยังไม่ตายเหรอแต่กูต้องไปไงเนี่ยชิบหายแล้ว อ๋อไอ้เหี้ยนี่ แล้วกูต้องไปไงต่อ มาดิมันก็มาดิสัตว์ อุ้ยเอาตายเลยเหรอ อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว พอมันที่มาโชะขึ้นไงโอ้โหแค่นี้เองอ่ะแล้วไงต่อ อ๋อ ให้หา เอาแล้วดันไปดิ ก็ดันไปดิเอา ตูดใหญ่อะ ทำไงต่อวะเนี่ย เอาให้กูทำอะไรต่ออะ เฮ้ยกูทำอะไรต่อเนี่ย ถามจริง แป๊บนึงนะ เฮ้ยผมต้องทำอะไรต่อวะชิบหาย ตายไอ้เหี้ยกูต้องทำอะไรต่อวะ ต้องให้มันขยับมาปะ มึงก็ขยับมาดิครับฮะ มันเป็นอะไร มันให้กูทำอะไรวะ มันไม่ขยับมาผมจะนี่ยังไงอะ อ๋อไอ้เหี้ย อ้าว อ๋อโหต้องดึงออกโอเคเข้าใจแล้ว ดึงออก มันก็ดึงดิสัตว์ ดึงมา เข้าใจแล้ว อะไรไง อะไรไง อะไรไงอ่ะ อ๋อ ไอ้เหี้ยต้องเอาชิ้นส่วนในหานี่ไป โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ดันไป ฮึบ ฮึบ ไป ดันไป ไม่ยากนะผมว่าปริศนามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะมันทำให้เราได้คิดนะครับ โอเค แล้วก็ไปต่อครับ กูได้ยินเสียงเหมือนเด็กขี้อีกแล้ว โอ้โอ้ จับกูขังเหรอ เหี้ยอะไรวะกับดักอีกแล้วเหรออย่า ขึ้นไป จากนี้ผมน่าจะไม่รู้แล้วนะครับก็ไม่ได้รู้ตั้งนานแล้วแหละ ผมจำได้ว่าผมไปเล่นถึงตอนที่ค่ายแมงมุมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นนี่แหละ ก็เลยไม่รู้ อ๋อขาดกูว่าขาดชิบหายเลยเอาไงต่อ เอ้า ทำไงวะ เอ้าเฮ้ย อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป ผมว่ามันต้องไปตรงนี้ก่อนถึงแม้ทางเมื่อกี้มันจะมีทางไปอยู่นะครับ พับ แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อถูกแล้วถูกแล้วอ๋อ เอามา ผมก็ไม่รู้มันทำเหี้ยแล้วเอามาอ๋อ มันไปไม่ได้แล้วก็ต้องเอานี้นี่หว่าโอเค เข้าใจละ มาเลยมาเลยสวัสดีครับ มีอะไรเหี้ยอะไรกันเสียงเหมือนหนูจะบอกนะมีหนู ถามจริง เสียงน้ำ เฮ้ยเสียงเหมือนหนูเลยเหี้ยแล้ว โอ้ fuck man จะเหี้ยอะไรตายในน้ำน่ะ ลืมไปตัวละครมันว่ายน้ำไม่เป็น ไอ้เหี้ย ครับ เฮ้ย เสียงอะไร โอ้ เสียงอะไรวะ เสียง ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย หยุดรอก่อนนะ เผื่อมันมาตายแล้วก็ให้เราได้เหยียบ เอาจริงด้วย เอ้า มึงมาทำไมอะ แล้วโดดไม่เอาคิดว่าโดดไม่ข้าม เสียงแบบปิ้วอารมณ์จัด โอ้เสียนอย่างนั้นกับดักแน่นอน แล้วผมต้องไปไงวะแป๊บนึง เฮ้ย ผมต้องไปไงวะ แป๊บนึงนะผมว่าผมต้องกลับไปผมลืมอะไรสักอย่างแน่ๆเลย อ๋อเอาศพมาได้ ไม่เอาศพคนมาได้วะ จุเนื้อคนดีไหมเนี่ยเพิ่งตายใหม่ๆด้วยใช่ป่าวะ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ดันเหยียบศพแม่งเลยเอาเฮ้ยมึงไม่ลากล่ะ ลาก ดันตูดดันตูดจับตูด ฟึบโอ้โห200คิวเพ ไปไหนเด็กเหี้ยกลับมานี่เลยมึง โอ้ โอ้โอ้เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยหนอนเหรอผมโคตรเกลียดเลย เหี้ยอะไรวะ เว้ย ผมแบบเกลียดหนอนนะเอาตรงๆนะไม่ชอบเลย อุ้ยขนลุกไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เป็นหนอนหรือเปล่าไม่รู้แต่แบบ แม่งเหมือนอะ โอ้ยเหี้ย โอ้ย เฮ้ย เอาอะไรมาได้บ้างเนี่ย ผมไม่รู้มันหยิบอะไรได้บ้างนะ อ๋อผมรู้แล้วต้องโดดไปตรงกลางใช่ไหม อ๋อโอเค แม่งกูก็ว่าอยู่คิดว่ามันให้เอาอะไรมาทับ อ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยไม่มีการล็อกหลอกด้วยไอ้สัตว์คืออันนี้มันให้เหยียบปุ่มใช่ไหมแต่อันเมื่อกี้แม่งห้ามเหยียบปุ่มเว้ยไอ้เหี้ยแม่งมีล็อกหลอกผู้เล่นด้วยไอ้สัตว์ คืออันนี้แม่งห้ามเหยียบปุ่ม โอ้ล็อกหลอกได้ดีวะชอบชอบ เสียงเหี้ยอะไรกัน เฮ้ย คุยแหละกูเดี่ยวแม่ง ตายไอสัตว์เหลือเหี้ยอะไรอะ แล้วผมต้องทำไงวะ ไปไงเริ่มเซียนแล้วโอ้โห อันนี้ผมต้องทำอะไร กระโดดกลับเหรอ ไม่ใช่นะ โง่เอ้าชิปอ๋อ แล้วผมต้อง อ๋อพามันมาโดนกับดักโอเค ต้องพามันมาโดนกับดักครับ ไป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 ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง ตัวหนึ่งจะตายปะ โอเคตัวหนึ่งมันจะตกน้ำเอากูลืมอีกแล้วไอ้เหี้ยตัวหนึ่งมันจะตกน้ำตายนะ โอเคโอเค เร่งรีบเร่งรีบทำเวลา speedrun speedrun โอเค วิ่งไป ปั๊บแล้วก็วิ่งกลับ ปั๊บ แล้วก็พาไอ้เหี้ยนี่มาเหยียบ ปั๊บไอ้เหี้ยนั่นยังไม่ตาย แล้วก็พามันมาเหยียบตรงนี้แล้วเราก็ต้องกระโดดกลับไม่งั้นเราจะตายด้วยไอ้โหไอ้เหี้ย200 skill play สัตว์ ไป โอ้ Some people walking โอ้ เอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันไม่งั้นคลิปมันจะนานเกินไปนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้หรือว่าเกม Limbo เนี่ยครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรืออยากจะให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันทางใต้ล่างคลิปด้วยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับผมรักทุกคนเลยนะครับผม yeah.